อู้
เผือกดุเผือก
อันนี้มายังไงนี่
เผือก
มากับน้ำเออ สีเผือกด้วย
อู้อันนี้ใหญ่กว่า
มาโอ้เอาออกครับเอาออกโอ้ตัวที่สอง ลูกเผือกตัวที่สอง อู้อันนี้ใหญ่ไปครับน้ำ นี่คือตอนเอาน้ำเข้าไม่ได้กรองดีๆนะครับผมนี่อู้ใหญ่มากเลย อู้นี่เป็นคู่กันเลยครับ เออ นี่ ลูกเผือกครับเป็นคู่มาเป็นคู่เลย
ตัวผู้กับตัวเมีย
อืมตัวนี้ตัวตัวยาวๆน่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวเมียจะสั้น มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่เผือกครับ ตัวนี้ปกติธรรมดาสามตัวครับ โอ้ <laughs> มาสามตัวแล้วพี่น้องกันเลยครับ นี่ นี่
ลายลายทหาร
เผือกกับไม่เผือกครับ อันนี้มายังไงนี่ มากับน้ำเออ สีเผือกด้วย
เด็กนี่ดับรูอยู่ไหม
โอ้
นี่อย่าลืมเลยใส่
มันเผือกมันเผือกเนื้อไม่เท่าไหร่
กว่า
โอ้ดูเผือก โอ้ยนี่ดูเผือกนะครับนี่
จ้ะ
นี่
ผมแค่
นี่เบือกเผือกใหญ่ดูยักษ์ ยักษ์เผือก ช่าง รัสเซียเผือกครับ
สามกิโล
ปลาเผือก นี่ครับ ประมาณเกือบสามกิโล
สองโล เกือบสามโลสองโลครึ่ง
มังการเอาลงถังนี่เด้อ
ก็ได้อาหารจากปลานิลเลยครับนี่ปลานี่ก็ประมาณ
สามโล
ห้าเดือนกันครับ อายุน่าจะได้กับปลานิลนะครับ เพราะว่ามันรอดมากับน้ำได้ครับผมนี่ ได้กินอาหารก็เลยใหญ่เร็วนะครับ สามกิโล <laughs> หกเดือนสามกิโล
อู้อันนี้ใหญ่กว่า
มาโอ้เอาออกครับเอาออกโอ้ตัวที่สอง ลูกเผือกตัวที่สอง โอ้อันนี้ใหญ่ไปครับ เนี่ย มากับน้ำ นี่คือตอนเอาน้ำเข้าไม่ได้กรองดีๆนะครับผมโอ้ใหญ่มากเลย โอ้นี่เป็นคู่กันเลยครับ เออ นี่ ลูกเผือกครับเป็นคู่มาเป็นคู่เลย
ตัวผู้กับตัวเมีย
อืมตัวนี้ตัวตัวยาวๆน่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวเมียจะสั้น น้ำหนักลูกเผือกตัวที่สอง มันลื่น สี่กิโลลูกเผือกตัวที่สอง อืมเผือกเผือก มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่เผือกครับ ตัวนี้ปกติธรรมดา นี่ สามตัวครับ โอ้ <laughs> มาสามตัวแล้วพี่น้องกันเลยครับ นี่ นี่
ลายลายทหาร
เผือกกับไม่เผือกครับ โอ้ มาอีกตัวหนึ่ง นี่อ้วนตุบเลย ปลาห้าหกเดือน รัสเซียหรือว่าดุกยักษ์ อืม ปลานิลปลานิล
เรางั้น
สวยๆ
ធំទូចងាញ់ណាស់នោះ
เจอคือรุ่นตัวแต่ว่าเคยปทุมกัน
អឺមានតិចវាយ ក្នុង
เพียนกับดี
นี่ มากับน้ำครับ มี
โอ้ดุกทองดุกทองนะ
นี่ ปลากราย ตะเพียน
ให้สักตัวไหมนี่
กระดีนะครับนี่มากับน้ำเลย
ให้สักตัวไหม
นี่ด้วย
เดี๋ยวkita itu cah gini นะ
นี่ครับ ดุกเผือกแล้วก็ดึก
kita itu
ธรรมดาดุกยักษ์นะครับ
sesi kayak นี่จ้าkita โจ
อืม
ยักษ์เผือก
ปล่อยลงคืน
กับธรรมดา ตัวเมีย
ปล่อยลงคืนก่อน
ตัวเมียสองตัว
ตัวเมียตัวผู้ครับตัวผู้จะยาว
ไม่ให้เอาไปทำให้ตุ๊กแกให้ตุ๊กแกนะ
ตัวเมียจะสั้นป้อมอ้วนนะครับ
เห็นเขาพูดหลายวัน
นี่ มากับน้ำคือไม่ได้กรองน้ำดีๆนะครับผม
อันนี้ดุกทองแต่ไม่นะ
มาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับผม
ลูกทองนี่ค่อยถัดสดาย
อืม
อายุ
แต่อันนี้ไม่ไม่ใช่อ่ะ
ประมาณห้าเดือนกว่าๆมากับน้ำกรองไม่ดีครับ
อันนี้มันดุกยักษ์
อันนี้เอาไปวัดอะไรเนี่ย
ก็เลยมีทุกอย่างเลย ปลากรายยังมีนะครับผมนี่ปลากราย
ไกลๆกิมหยุดจกสระกิโลวินจ้ะ
ปลากราย
เจ้าให้แต่อยู่แต่ตู้
อันตรายนะครับ ไว้กับลูกปลานะครับ กินลูกปลาหมดครับผม ทั้งปลาดุกแล้วก็ปลากรายแล้วก็ปลาช่อนนะครับ มาจากอ่างปืน อ่ะช่างปลาดุกครับ
ตัวสิบสองโล
สิบโล
สามตัว สามตัวสิบกิโลนะครับผม ปลาห้าเดือนนะครับ
មូលគេនោះបាញ់ពីក្បាលអែនដាក់ថ្ងៃរែកលេភ្លឺឡើងទឹកប្រទេទៅនោះ មូល
มากับน้ำ
មកចាស់គូចូលហើយ
ดุกเผือก
កាត់ ទេលើ
ដាក់មូបា កសេផតស្លានោះ។